ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพครับพบกับผมอีกแล้วครับโทนี่งึดหลายกับรายการงึดหลายสไตล์ไทยแลนด์ครับ วันนี้กับผมพาทุกท่านมาที่สุดทางรักนั่นเองนะครับผมไปอยู่ที่ไหนเราไปดูกันครับผม สุดทางรักนะครับ ที่ท่านเห็นก็จะเป็นศาลเจ้านะครับเป็นศาลเจ้าแม่อะไรสักอย่าง นี่ <laughs> ผมเจอเพื่อนผมแล้ว นี่ครับฝูงลิงนะครับผมโอ้โหอร่อยใหญ่เลยกำลังกินกล้วย นะครับอ่าไม่กล้าเข้าไปใกล้มันครับกลัวมันกัดนะครับที่นี่ก็มีระเบียบนะครับมีกฎระเบียบห้ามให้อาหารลิงนะครับไม่งั้นเขาจะ ลงมาก่อกวนชาวบ้านนะครับ เห็นไหมฮะลิงอ่ะเดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นครับว่ามีอะไรที่สุดทางรักฝั่งด้านนู้นนะครับ อ่ะเราตามไปเลยครับ ตอนนี้ท่านท่านเห็นนะฮะก็คือรถมันไปไม่ได้แล้วนะฮะ มันวิ่งมาสุดแค่ตรงนี้ครับผมเนี่ยฮะรถวิ่งมาสุดแค่ตรงนี้แล้วก็วนออกเลยนะครับเพราะว่ามันไม่มีทางไปนะครับมันสุดถนน ลงไปก็เป็นทะเลเขาถึงเรียกว่าที่นี่สุดทางรักนั่นเองนะครับผม <laughs> อ่ะเราไปดูกันเลยครับตรงนั้นมีอะไรนะครับผม เราก็เดินมาเรื่อยๆนะครับเขาทะลุ นู่นแล้วครับที่เรามองเห็นนู่นแหละครับเขาทะลุนะครับผมอ่ะตามไปเลยครับผม มาโอ้โหโขดหินสวยมากเลยครับ อ่าโอเคครับผม ท่านผู้ชมที่มาก็ให้ระมัดระวังด้วยนะครับ นะถ้าจะมาเที่ยวตรงที่มันทะเลเป็นอะไรอย่างเงี้ยฮะก็ให้ระวัง เรื่องเอ่อ ก้อนหินที่มีความคมนะครับเรื่องเอ่อการแต่งกายรองเท้าต้องหุ้มส้นนะครับต้องหุ้มข้อหน่อยก็ยิ่งดีเพื่อเวลาเราเหยียบก้อนหินเหยียบโขดหินอะไรเนี่ยมันจะได้ไม่ไม่เท้าแพลงนะครับนี่เรามาถึงจุดหน้าผานะครับโอ้โหสูงชันมากครับผมสูงจริงๆ โอ้โหสูงชันมากครับผมหน้าผานี่สูงชัน นะครับ มันมีก้อนหินบางเกาะทะลุอยู่เป็นเขาทะลุนะครับเราเดินไปเลยครับผม คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมมายืนอยู่ที่ปากถ้ำนะครับนี่คือทางที่เรามาตะกี้นะครับ เป็นไงล่ะครับลำบากไหมครับคุณผู้ชม ตอนนี้ผมกำลังเดินอยู่เข้าไปนะครับนี่คือปากถ้ำ เราจะเข้าไปให้ไปทะลุอีกฝั่งหนึ่งนะครับผม โอ้ไปกันเลยครับ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับลูกหลานไม่ได้มาเพื่อ ลบหลู่นะครับผม โอ้โหนี่คือทางไปอีกทะลุอีกฝั่งหนึ่งนะครับคุณผู้ชม โอ้โห สวยงามมากเลยครับคุณผู้ชมครับโอ้โหสุดยอดเลย คุณผู้ชมครับมีแต่โขดหินนะครับไปดูว่ามีอะไรข้างในบ้างมีอะไรข้างนอกฝั่งนี้บ้างอ่ะ ตามไปเลยครับคุณผู้ชม ครับตอนนี้ผมเดินทะลุออกมาของอีกฝั่งหนึ่งแล้วครับ ของถ้ำลอดนะครับโอ้โหมีเรือบรรทุกสินค้าตู้คอนเทนเนอร์ขนาดใหญ่วิ่งผ่านนะครับ เรือนี่ใหญ่มากนะครับ จุดนั้นสวยมากเลยครับคุณผู้ชมครับมีก้อนหินอยู่แล้วก็เป็นลักษณะเหมือน เหมือนทะลุด้วยตรงกลางโอ้โหตอนนี้ครับเหมือนฝนจะตกนะครับผมผมต้องคงต้องรีบกลับแล้วนะครับ ไปไม่สุดทางนู้นเลยนะครับไม่รู้ทางนู้นมีอะไรนะครับ คุณผู้ชมครับผมเดินข้ามมาจากเขาทะลุตรงนั้นนะครับเดินมาถึงตรงนี้ครับค่อนข้างจะลำบากมากเลยครับทางเดินมาค่อนข้างลำบากนะครับแต่คุณรู้ไหมครับว่า ฝั่งตรงข้ามมันเป็นหาดครับคุณผู้ชม มันคือหาดครับผมเนี่ยฮะ มันคือหาดเหมาะสำหรับนั่งเที่ยวนั่งโอ้โหคุณผู้ชมครับไม่ผิดหวังเลยครับที่มาที่นี่เดี๋ยวผมต้องกลับไปแล้วนะครับเพราะว่าฝนฝนเริ่มตกแล้วครับผมนะครับฝนเริ่มลงเม็ดนะครับอันตรายเดี๋ยวออกไม่ได้เดี๋ยวน้ำขึ้นนะครับผมมาคนเดียวด้วยนะอันตรายมากเลยนะครับ โอเคครับผมคุณผู้ชมครับนี่แหละครับคุณผู้ชมครับ ใครบอกว่าทางนี้เข้าไปแล้วมันสะดวกสบายนะครับจริงๆไม่ใช่แล้วครับนี่คือทางหินไม่หินได้ไงคุณผู้ชม <laughs> มันมีแต่หินนะคุณผู้ชมครับดูนะครับผมต้องรีบออกแล้วครับเพราะน้ำขึ้นสูงแล้วนะครับเดี๋ยวน้ำขึ้นมากกว่านี้ออกไม่ได้ตอนนี้น้ำขึ้นมาจนแบบ ทางที่ผมเดินออกเนี่ยก็ อ่าเริ่มจะอันตรายนะครับถ้าทิ้งถ้านานกว่านี้ออกไม่ได้สงสัยต้องว่ายน้ำออกแน่นอนเลยนะครับตอนนี้น้ำขึ้นแรงมากนะครับ เริ่มจะปิดทางออกนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไป ให้ไวที่สุดนะครับผมอ่า สวัสดีครับคุณผู้ชมเนี่ยฮะ ผมเดินออกมาจนสุดแล้วครับตอนนี้น้ำขึ้นเรียบร้อยแล้ว ดูจากข้างหลังนะครับ น้ำขึ้นแล้วครับดีที่ ออกมาไวนะครับ ที่นี่คือสุดทางรักนะครับผม เพราะฉะนั้นก็อย่างที่ท่านเห็นนะครับจุดท่องเที่ยว ก็จะมีถ้ำลอดนะครับจะมีฝูงลิงที่นี่เขางดให้อาหารลิงนะครับไม่งั้นมันจะลงมาก่อกวนชาวบ้านเขานะครับเดี๋ยวเราเดือดร้อนกัน ฝากทุกท่านด้วยนะครับ นะไปเที่ยวที่ไหนนะครับผมให้ใส่ใจสิ่งแวดล้อมนะครับไม่ทิ้งขยะนะครับผม <laughs> เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า <laughs> งึดหลาย นี่แหละครับคุณผู้ชม ที่เราเห็นก็คือลิงนะครับผม <laughs> นั่งกินกล้วยเช่เลยนะฮะ นี่แหละครับ มีตัวใหญ่นะฮะตัวใหญ่กว่านี้ก็มี นะครับ ปกติจะลงมาเยอะเป็นฝูงนะครับแต่วันนี้เห็นมันน้อยมากนะครับก็ไม่กล้าที่เข้าไปใกล้มันนะครับกลัวมันจะกัดเอานะครับ อันนี้ลิงน้อยนะครับผม ไม่กล้าที่จะเข้าเข้าใกล้เขานะครับกลัวเขากัดนั่นเองนะครับผม อ่า ครับนี่คือ ทางออกนะครับซึ่งทางเข้าเราก็เข้ามาทางนี้นะครับแต่นี่คือทางออกนะครับก็จะเป็น ซุ้มอาหารทะเลนะครับที่มองเห็นด้านหน้านี่คืออาหารทะเลทั้งหมดเลยนะครับเป็นอาหารทะเลแห้งนะครับผม นะนี่แหละครับผมจุด ซื้อของกลับบ้านเพิ่นของฝากอะไรพวกนี้นะครับนี่คือจุดที่เราจะมาจอดพักรถเพื่อซื้ออาหารทะเลกันนะครับผมเยอะแยะเลยครับผม นี่ครับด้านซ้ายมือของเรานะครับเยอะเลยนะครับ